อืม คือคนพบหมายจริงนะ ก็วันนี้พอมีขึ้นอยู่นะ ไปวันนี้เราจะบุกครับ จะบุกหมาย ไอ้ปลานิล เนาะ หกโมงเช้า นะ ตั้งใจว่าจะไปตีหนึ่งนะแต่ว่าพอดีไม่ตื่นตื่นหกโมงเช้าไปเราจะไปบุกกันครับ หมายนี้เป็นหมายปลานิลนะที่ผมเคยไป ยิงไว้คราวก่อนนะ ก็จะลองไปตอนเช้าดู นะดูว่ามันจะขึ้นดีหรือเปล่าเพราะว่าวันนั้นเราไปสายแล้วก็ พอได้ตัวอยู่ แต่ว่า ทีมงานในทีมงานเขาไปเล่นกันอยู่นะ เห็นก็ได้กันอยู่นะคนละตัวสองตัวแต่ว่า ยิงค่อนข้างยากนิดนึง แต่ไม่ได้ไกลจากบ้านเท่าไหร่ไปรับเรื่องครับดูว่าจะมีตัวหรือเปล่าไปครับผม โดนไหม โดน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  โดนไหม โดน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  โดนอีกครั้ง เฮ้ยจงรีบเก็บจะมันจะมา โดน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 เฮ้ยอย่าน้อยอย่าน้อย โดน มาแล้ว โอ้โห เอ้าหลุดเว้ยฟุกเว้ย ฟุกไปฟุกไป หลุด โอ้ยตุ๊บเลย ไอ้โดนนะครับอุ่นตุ๊บเลย ไอ้ จี พี เอส Sonar นี่เป็นไงลูกดอก จี พี เอส Sonar จ้าว โอ้โห โดนขอบท้องพอดีเลย อุ่นตุ๊บเลย ตัวสักกิโลนึงได้ ไม่นานนี้ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อ ดูว่าจะหมานหรือเปล่าวันนี้ ที่แน่ๆไม่แห้วแล้ววันนี้หนึ่งตัวครับแม่ เด็ด แหม ถือว่าเด็ดเนี่ยแหม เจ้า ใหญ่อยู่ ใจเย็นใจเย็นไอ้หนู รอพี่ก่อนน้องเดี๋ยวพี่ขึ้นลำก่อนครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นมาใหม่นะ เดี๋ยวพอขึ้นลำแล้วก็ไม่ขึ้นเนี่ยเหมือนเดิมว่าแล้ว แหมอีตอนยังไม่ขึ้นปืนนี่ขึ้นจริง เจ้า โดนอย่างนี้ เหลือขี้อะ โดนไหม อย่าพันเว้ย โดนโดนโดน เฮ้ย โดนอย่างนี้ มีไม้มีไม้อยู่ มีต้นไม้ล้มลงไปหน้า เจ้า ขึ้นเลี้ยงนู่นอ่ะเพียบมดเลี้ยงทัดกูไปอ่ะ ขึ้นเลี้ยงนู่นต้องขึ้นต้นนู่น โดนอยู่แล้วครับ เย็น อืม โอ้ย แหม เช้า พยุงพยุง พยุงทำงานแล้วพยุง ยุงทำงานแล้ว โอ้ ตัวสวยซะด้วยตัวที่สองครับวันนี้ โอ้โหตรงกลางลำเลย โอ้โหน่าจะโลกัว โลกัวโลกัว โลกัวแน่นอนโลกัว แม่ ได้เรื่อง จี พี เอส โซน่านี่หลุมดอก จี พี เอส ของเราเองโฆษณานิดนึงแหม ทีของพวกเงินโฆษณาได้ของเราโฆษณาบ้าง แม่มันคมจริงๆ เจ้าถือว่าเด็ด <laughs> นี่แหละสุดยอดของแท้ <laughs> สุดยอดของแท้ เออ เฮ้ยบางมียางอีกเส้นเอาวะล่ะ บางมียางอีกเส้นหนึ่ง อยู่นั่นอยู่นั่นแหละเดี๋ยวบางยิงฟังนี่ เออกลับแล้วครับ ได้สองตัว เนาะ ผลงานอยู่ พยุง รางชิงชัน ปีกแดง นายออส นายออสได้สับทีเดียวครับพลาดครับนี่ ครึ่งวัน ต้องกลับก่อนกลับทำงานครับ ไอ้มีผลงานอยู่ครับสองตัววันนี้ตัวจะไซส์กิโลกว่า น่าจะกิโล ครึ่งแน่ๆมีแน่ๆครับ โอ้วันนี้มาตั้งแต่เช้ามืดเลยนะมาออกมา ที่ห้าหกโมง นี่ ตัวสวยอยู่ นะ ให้มาโลกว่า โลครึ่งได้สบาย เนาะ เจอเจ้าถิ่นก็แบบนี้ เจ้าถิ่นเข้ามาเดี๋ยววันนี้ เจ้าถิ่น นี่ไกด์ไกด์เราไกด์นำทีมเรานี่เดี๋ยวไม่ได้ เท่ด้วยแอบด็อกนี่นี่ อ้าว โดนนะนี่ เออ ตัวสวยอยู่เชด นี่ผู้คนพบหมายครับคนนี้ครับ ไป ก็วันนี้พอมีขึ้นอยู่นะพอมีหลายตัวอยู่ ก็น่าจะจบทริปกันเพียงแค่นี้ครับวันนี้ครึ่งวันครับ ก็ไว้ทริปหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะพร้อมปลาชุดนี้ กับ นี่ไกด์เราเนาะ นายออส <laughs> ไปไปแล้วครับ สวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมมาแล้วครับ